กราบสวัสดีท่านผู้ชม นะคะวันนี้ทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงวันนี้อากาศดีนะคะ น่าจะสักประมาณ 8 โมงกว่าๆแล้วนะคะซึ่งเมื่อคืนนี้ยโสธราทานยาเนาะปวดหัวมากเลย หลังจากที่กลับมาจาก University นะคะก็ด้วยจากภาระงานที่เยอะแล้วก็ บทบาทหน้าที่ที่จะต้องไปหลายๆอย่างตลอดจนถึง ในการรับใช้พระศาสนาด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับข่าวดีจากเมื่อวานแล้วนะคะเมื่อวานก่อนนะที่ได้รับการ ตอบรับนะจาก วารสารวิชาการเทคโนโลยีการจัดการนะซึ่งถือว่าเป็นฉบับแรกในปีที่1นะฉบับที่1มกราคม ถึงมิถุนายนนะพุทธศักราช 2563 นะในเรื่องของนาคกับนวัตกรรมทางความเชื่อ นะอันนี้ก็คือนาคกับนวัตกรรมทางความเชื่อเนี่ยนะฮะ <coughs> ก็เป็นรูปร่างหน้าตาที่ดีมากแล้วก็ได้ รับ โอกาสในการที่ได้ ตีพิมพ์ในการลงฐาน TCI นะฐาน TCI ซึ่งสามารถที่จะเข้า search ดูได้ในไทโจนะคะชื่อยโสธาราศิริภาประภากรนะ ซึ่งเรื่องนาคกับนวัตกรรมทางความเชื่อประดิษฐ์นี้นะคะได้ ผู้ที่ <coughs> ได้รังสรรค์ขึ้นเป็นหัวหน้าโครงงานแล้วก็หัวหน้าผลงานชิ้นนี้นะคะก็คือท่านอาจารย์ภัสสรมิ่งไธสงนะคะแล้วก็ตัวของ อาจารย์เองนะคะก็คือยโสธาราศิริภาประภากรและคุณสุริยาคลังฤทธิ์ นะคะซึ่ง ในการกล่าวโดยสรุปนั้นนะคะในการกล่าวโดยสรุปนั้นนะเราพยายามสร้างความเข้าใจนะคะกับ บริบทในพื้นที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยว่าเหตุใด ความเชื่อในเรื่องของนาคหรือพญานาคเนี่ยจึงเกิดขึ้นนะใน สังคมเราค่อนข้างที่จะมากนะซึ่งในสมัยโบราณนะคะตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายก็มีการนับถือเช่นเดียวกันแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะเมื่อสื่อโซเชียลนะมีมากขึ้นนะคะแล้วก็ทุกคนเข้าใกล้สื่อมากขึ้นเนี่ยนะคะต่างคนต่างถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอลงโพสต์นะนู่นนี่นั่น นะที่มี เป็นความเชื่อนะที่มีพิธีกรรมที่มีวัฒนธรรมที่มีการดัดแปลงได้มาจากความเชื่อแล้วก็ มีการประดิษฐ์นะฮะอาจจะเป็นใบสีพญานาคนะฮะที่ทำด้วยใบตองทำด้วยดอกไม้ นะอาจจะทำด้วยกระดาษลอตเตอรี่อาจจะด้วยทำด้วยวัสดุหลายๆอย่างนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและหรือ ได้นำไปเป็นเครื่องปั้นดินเผาให้เป็นรูปเคารพนะจนสามารถวางขายนะจนเป็นล่ำเป็นสันนะก็เกิดสังคมยุคใหม่นะคะ หรือลัทธิแนวใหม่ที่เกิดขึ้นนะ กลุ่มคนในยุคปัจจุบันเนี่ยจะให้ความเชื่อนะคะในเรื่องของพญานาคเนี่ยค่อนข้างมากนะคะนาคกับการให้โชคนาคกับการเสริมบุญวาสนาบารมีนาคกับการเปิดทางนาคกับความสำเร็จหรือความสมหวังในหน้าที่การงานนาคกับเรื่องของคู่ครองนะหรือนาคกับการเสริมพลังทางบวกในมิติต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่มาจากนาคนะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเราพยายามพูดในเรื่องของนาคกับนวัตกรรมความเชื่อประดิษฐ์ ซึ่ง keyword ตัวหลัก main หลักสำคัญนั้นก็คือนาคเนี่ยนะมีฐานคติมีความเชื่อมีที่มามีประวัติศาสตร์นะกล่าวโดยสรุปก็คือเป็นสัตว์ในตำนานเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์นะกึ่ง เมื่อแปลงกายได้หรือนิรมานกายได้ก็สามารถที่จะ อธิษฐานจิตนะเป็นรูปมนุษย์ได้นะ หลังจากนั้นก็อาจจะกลับไปเป็นนาคตามเดิมแล้วก็สามารถแปลงกายในรูปร่างต่างๆหรือแสดงฤทธิ์ในรูปร่างต่างๆได้นะคะแต่ในสมัยโบราณเราในแถบถิ่นอีสาน ชุมชน ชนบทต่างๆเนี่ยก็ได้เกิดการเล่าขานว่านาคมีการ ช่วยเหลือนะ ประชาชนแล้วก็นาคเนี่ยมีการ มาช่วยเหลือมนุษย์อย่างเช่นมนุษย์ตกน้ำนะมนุษย์จมน้ำนะหรือกำลังมีความลำบากในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือกำลังตกทุกข์ได้ยากหรือกำลังมีปัญหาต่างๆในเรื่องของลูกหลานพลัดถิ่นหรือหลงทางต่างๆทุกคนก็ล้วนแล้วแต่บวงสรวงเซ่นไหว้สังเวยอ้อนวอนหรือบนบาน ในลักษณะเหล่านี้ก็ได้เจอลูกของตนเองคืนแล้วก็ได้นิมิตเห็นพญานาคในการบอกทางว่าลูกของตนอยู่จุดนั้นจุดนี้ในป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งก็ เป็นความเชื่อ ที่มีต่อนาคอีกรูปแบบหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จจึงทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อในอานุภาพของนาคเนี่ยมากขึ้น จนกลายมาเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีการนับถือนะในด้านหลากหลายรูปแบบนะฉะนั้น ยโสธราเองก็จะมา กล่าวหรือจะมาเล่า ในทริปนี้นะเพียงว่านาคกับนวัตกรรมทางความเชื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพียงตัว2 keyword หรือ2ประโยคนี้เท่านั้นหรือต่างจากนี้ออกไปนะคะอาจจะเล่าในเรื่องของนาคกับพลังกับการเสริมพลังทางบวกหรือว่านาคนะคะ กับพิธีกรรมต่างๆหรือว่าการสื่อสารถึงนาคนะในมิติของคนที่นับถือพญานาคเนี่ยควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะที่ปรากฏในทางพระพุทธศาสนามีนาคกี่ตระกูลตระกูลใดบ้างที่ปรากฏในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะก็จะเป็นนาคในตระกูลไหนและชื่ออะไรบ้างและนาคที่ปรากฏอยู่บนสวงสวรรค์ซึ่งเป็นนาคกึ่ง มนุษย์กึ่งเทพนะที่เป็น พาหนะของเทพเจ้า อย่างเช่นพาหนะของพระวิษณุนะพาหนะของวิษณุนารายณ์พาหนะของ เป็น สังวาลนะคะขององค์พระศิวเทพ เป็นสังวาลนะขององค์พระพิฆเนศวรนะคะเป็นสังวาลเครื่องประดับของพระแม่อุมาเทวี พระแม่ทุรคา นะแล้วก็เป็นสังวาลของ พระนางลักษมีนะซึ่ง ก็หมายถึงว่านาคหรือว่างูเหล่านี้นะเป็นสัตว์บริวารของเทพเจ้าและยังกลายมาเป็นพาหนะหรือเครื่องมืออันสำคัญของเทพเจ้าด้วย นั่นหมายถึงนาคหรืองูเนี่ยนะคะมีความสำคัญต่อศาสนาและยังไปปรากฏในศาสนาต่างๆ ในลัทธิต่างๆ แม้แต่ในพระพุทธศาสนาของเราเองนะคะก็ยังปรากฏนาคในการที่จะ ไป ถวาย การป้องกันในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะซึ่งตามหลักฐานที่กล่าวมาโดย สโคปแล้วสังเขปแล้วก็โดยสโคปแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจได้โดยทันทีเลยว่านาคมีอยู่จริง ซึ่งปรากฏในคัมภีร์ ปรากฏในตำรา ปรากฏในตำนาน เราจึงกล่าวว่านาคเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ นาคเป็นสัตว์ในตำนาน นาคเป็นสัตว์ใน เรื่องปรำปราที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการเล่าขานอย่างมากมาย แม้แต่ในยุคปัจจุบันเองนะคะ ก็มีข่าวว่าได้ฝันเห็นนาค นะก็จะเกิดความโชคดีไปซื้อลอตเตอรี่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะร่ำรวยด้วยเลขเบอร์นี้ก็มีมากอยู่พอสมควร ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นที่มาของการศึกษาในระดับนักวิชาการนะคะ ซึ่ง ในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเราพยายามที่จะพูดถึงนาคกับนวัตกรรมความเชื่อประดิษฐ์เนี่ยนะคะซึ่งได้อธิบายถึงนาค ความเชื่อนะ belief นะนวัตกรรมนะ innovation นะเป็นสิ่งประดิษฐ์นะเกิดจากความเชื่อที่มีต่อนาคจากความเชื่อนี้ได้อธิบายว่า นาคเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานแล้วก็ปรากฏเป็น ความเชื่อในกลุ่มชนท้องถิ่นในดินแดนแถบอีสานนะสโคปพื้นที่นี้คือแถบอีสานนะและ วัฒนธรรมตามลุ่มแม่น้ำโขง นาคถูกกล่าวในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาและก็คัมภีร์ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ด้วยนาคจึงได้มีอิทธิพลบทบาทสำคัญต่อมนุษย์ในด้านความอุดมสมบูรณ์นะ ในด้านความมั่งคั่ง และนาคได้กลายมาเป็นรูปแบบของสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะและนำมาออกแบบในลักษณะของนวัตกรรม ต่างๆ อาทิเช่นใบสีเนาะและพัฒนากลายมาเป็นการบูชานาคที่ปรากฏในสังคมปัจจุบันหรือสังคมยุคใหม่ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ฉะนั้นความเชื่อในเรื่องของนาคของกลุ่มชนชาวอีสานในประเทศไทย ตามความเชื่อของ ชนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นาคมีการกล่าวไว้ในหนังสือตำนานคัมภีร์ทางศาสนาที่กล่าวไว้ในนาคเป็นพญางูใหญ่ แล้วก็ที่มีคุณสมบัติพิเศษนะสามารถเปลี่ยนจากงูกลายเป็นมนุษย์ได้บางคราวตามเหตุจำเป็น นาคมีอำนาจวิเศษ สิ่งที่ทำให้นาคมีพลังวิเศษกล่าวว่ามาจากลูกแก้วมณีศักดิ์สิทธิ์นะนาคเขาจะมีลูกแก้วมณีศักดิ์สิทธิ์นะ ตามความเชื่อที่กลายมาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมกลายมาเป็นความยิ่งใหญ่ของนาคที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มชนในด้านต่างๆที่มีความเชื่อต่อนาคนะฉะนั้นร่องรอยความคิดในเรื่องของนาคเนี่ยถูกปรากฏขึ้นในวรรณกรรมปรัมปราทางความเชื่อนะพิธีกรรมสถาปัตยกรรมนะศิลปกรรมและวิถีชีวิตและจิตรกรรมระบบความเชื่อของกลุ่มชนที่มีต่อนาคเนี่ย นาคมีผลต่อมนุษย์ในด้านการดำเนินชีวิตนะมันจึงมีข้อให้เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ นะ มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยอย่างไร อาทิเช่น นะความรัก หน้าที่การงาน นะความอุดมสมบูรณ์โชคลาภนะระบบความเชื่อนี้เองทำให้เกิดบทบาท ในด้านการผลิตนวัตกรรมที่ได้จากฐานคติความเชื่อที่มีต่อนาคแล้วก็ได้กลายมาเป็นเครื่องบูชาและประดับเครื่องประดับนี่อย่างมากมายเลย ชุดการสวมใส่และสัญลักษณ์เนี่ยเพื่อนำมาบูชาตามความเชื่อหรือเรามีความเชื่อต่อนาคด้วยที่มีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตของกลุ่มชนชาวอีสานดังนั้นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของนาคเนี่ยนะตามที่เราสรุปจากการศึกษา ในครั้งนี้เนี่ยก็คือ1เนี่ยนาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์2เนี่ยนาคเป็นสัญลักษณ์ของความเหนียวแน่น ความมั่นคงเนื้อคู่และก็ความรัก 3นาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยกำไรและความผาสุกนะ แล้วก็ ดังนั้น ความเชื่อนี้ยังแสดงออกทางพฤติกรรมในด้านพิธีกรรมการบูชาบวงสรวงเซ่นไหว้ที่มีต่อนาคซึ่งมีผลทางความเชื่อที่ได้จากการบูชาซึ่งมีอิทธิพลบทบาทมากของกลุ่มชนชาวอีสานแห่งนี้ นี้เราจะเห็นถึงจุดสำคัญอยู่หลายจุดจนกลายมาเป็นนวัตกรรมทางความเชื่อนะที่เราได้เห็นใบสีพญานาค แหวนพญานาคกำไรพญานาคลูกแก้วพญานาคที่ทำออกมาให้คนสวมใส่นะสร้อยพญานาคมงกุฎพญานาคต่างหูพญานาคผ้าไหมนะที่มีลวดลายพญานาคเสื้อที่มีลวดลายพญานาคผ้าพันคอที่มีลวดลายพญานาคแม้แต่สถาปัตยกรรมแม้แต่โบสถ์ก็ยังมีพญานาคนะแล้วก็ตามโบราณต่างๆแม้แต่ปราสาทราชมณเฑียรก็ยังต้องมีพญานาคซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ในตำนานแล้วก็สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นสัตว์กึ่งเทพเจ้าแล้วก็ มีฤทธิ์ด้วยนั่นเอง ฉะนั้น มนุษย์จึงได้เห็นนาคนะว่าเป็นสัตว์สำคัญ จึงได้นำสัญลักษณ์นั้นนะมาเป็นนวัตกรรม เพราะมีความเชื่อ มีฐานคติดั้งเดิมคือความเชื่อว่านาคมีฤทธิ์อำนาจนะ สามารถดลบันดาล สามารถให้ผล แล้วก็ก่อให้เกิดทั้งคุณและโทษแก่ผู้บูชาได้ ฉะนั้นบุคคลที่ให้ความเคารพนาคนะย่อมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข เกิดความผาสุก เกิดการใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย แล้วก็เคารพธรรมชาติ บุคคลที่มีความเชื่อนาคเนี่ยเขาจะมีความเคารพธรรมชาติ จะมีการปลูกต้นไม้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม จะมีการรักษาต้นน้ำลำธารต่างๆ เพราะว่านาคเนี่ยนะถ้าคนที่บูชานาคเนี่ยน่าจะมีการจัดกิจกรรมในการปลูกต้นไม้ น่าจะมีการจัดกิจกรรม ในการรักษาแม่น้ำลำธาร ห้วยน้ำลำคลอง เพราะว่านาคเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ในลักษณะอย่างนั้นนะฮะ ฉะนั้นเพื่อให้เกิดการสมดุลระหว่างธรรมชาติมนุษย์แล้วก็ พญานาคเนี่ยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกเนี่ย ฉะนั้นจึงควรมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น อันนี้คือกลุ่มบุคคลที่บูชานาค และนาคก็ยังมีอิทธิพลบทบาทต่อศาสนา ต่อลัทธิต่อความเชื่อมากมาย แล้วก็ต่อกลุ่มคนแม้แต่ดารานะที่โด่งดัง ในประเทศไทยของเราหรือต่างประเทศเองก็ยังให้ความเชื่อถือที่มีต่อนาคนะ เมื่อกลับเอาไปบูชาแล้วก็กลับเกิดพัฒนาการ เกิดกำลังใจ เกิดแรงใจ เกิดขวัญ เกิดกำลังใจ การทำงานก็ดี ราบรื่นนะฮะ มี กำไร มีผล นะที่น่าพอใจที่เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของเขา และทำให้ชีวิตครอบครัวของเขามีความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็มีความสมหวัง ก็จึงเกิดฐานคติของความเชื่อที่มีต่อนาคเนี่ยขึ้นมานะฮะ แต่การปฏิบัติที่มีต่อนาคเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่เป็นการปฏิบัติบูชาหรือไม่ใช่เพียงการจุดธูปและอธิษฐานเพียงอย่างเดียว เดี๋ยวจากการศึกษา วิเคราะห์แล้วก็วิจัยทาง คัมภีร์ทางศาสนาทางตำราทางหนังสือแล้วนะยโสธราก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะเอามาเล่าสู่กันฟัง ดังนั้น บทความทางวิชาการนะคะที่ปรากฏอยู่ในวารสารวิชาการเทคโนโลยีการจัดการปีที่ 1 ฉบับที่1นะของเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2563 นะถ้าท่านมีความสนใจนะก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็เซิร์ชดูในวารสารชิ้นนี้แล้วก็เอาไปอ่านดูได้นะก็อาจจะมีประโยชน์นะต่อท่านไม่มากก็น้อย หรือท่านใดที่กำลังเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะหรือต้องการที่จะทำวิจัยแล้วก็เจาะลึกในเรื่องเหล่านี้นะก็ ถือว่าบทความทางวิชาการนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยหรืออาจจะชี้ประเด็นให้ท่านได้ศึกษาที่ต่างมุมต่างมิติต่างมุมมอง ออกไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะหรือท่านอยากจะติดตามนะทาง Facebook นะคะก็จะเป็น Facebook ของยโสธาราศิริภาประภากรนะถ้าเป็น Facebook ของ ภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็นยโสธารานะคะ YASOTHARA นะคะสิริภาประภากรนะคะ S I P S I นะคะ R I นะคะ P H A นะคะก็สิริภาประภากรสะกดตามตัวได้นะคะ หรือให้กดไปก่อนแล้วก็ถ้าเห็นหน้าตาของยโสธราขึ้นมาทาง Facebook อย่างนี้ก็สามารถแอดรับเป็นเพื่อนนะคะก็สามารถคุยกันทาง Facebook นะคะเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะได้เช่นเดียวกันหรือท่านใดต้องการที่จะติดตามทาง YouTube นะคะก็จะเป็น YouTube ที่มีชื่อว่ายโสธาราศิริภาประภากรนะคะท่านก็กดเข้าไปในช่อง YouTube แล้วก็สามารถกดติดตามได้ยโสธาราก็จะพยายามนำเสนอนานาสาระท้องถิ่นที่ปรากฏอยู่ในแถบอีสานใต้ไม่ว่าแต่จะเป็นวัฒนธรรมต่างๆนะคะประเพณีต่างๆความเชื่อต่างๆพิธีกรรมต่างๆตลอดจนถึงเป็นอัตลักษณ์นะคะทางวัฒนธรรมเป็นนวัตกรรมทางความเชื่อตลอดจนถึง ปราสาทต่างๆหรือเส้นทาง โบราณหรืออาจจะเสื้อผ้าเก่าพูดได้ผ้าไหมพูดได้ลวดลายไหมพูดได้หรือคำสอนที่ปรากฏจากผ้าไหมจากประเกิมหรือจากดอกไม้หรือจากธรรมชาติต่างๆเนี่ยนะเมื่อเราได้รับความรู้แล้วนะคะความรู้ก็จะผ่านทางช่องทางนี้ ฉะนั้นเมื่อท่านได้รับความรู้แล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาการในด้านงานวิชาการในด้านการวิจัยแล้วก็ในด้านการเขียนงานหรือแม้แต่ในการสร้างบทสร้างละครสร้างหนังเพราะว่าในยุคต่อไปนะคะเป็น อีก5ปีหรือ10ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการหาหนังจาก YouTube นะคะหรือมีการสร้างหนังเรื่องสั้นจาก YouTube ฉะนั้นในการเข้าดู ใน YouTube เนี่ยนะเราก็จะ เห็น กลุ่มคนที่ให้ความรู้ในด้านต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปสร้างบทสร้างละครสร้าง แบรนด์สร้างความรู้ได้เพราะว่าต่อไปเนี่ยทุกคนก็จะ feedback กลับมาหาของเก่าของโบราณจะ feedback เข้ากลับมาหาวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นของตัวเองว่าตัวเองมีอะไรเพราะสิ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นจนคุ้นตาชินตาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก มนุษย์เราก็อยากเห็นในสิ่งที่ใหม่ที่ไม่เคยเห็นฉะนั้นก็ต้องกลับ feedback มาหาจุดกำเนิดของตัวเองว่าอะไรที่ยังไม่ได้ถูกนำเสนอ อะไรที่นำเสนอไปแล้วฐานคติความเชื่อชุมชนตำนานท้องถิ่นตำนานพื้นถิ่นแถบอีสานใต้นะเนียงพกาสตราว พระนางนมใหญ่เนียงเดาะทม หรือ ท้าวปาจิตกับนางอรพิมหรือ ยายเหงาตำนานยายเหงาปรากฏอยู่ในปราสาทยายเหงาหรือตำนานของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในการสร้างอโรคยาสารลักษณะอย่างเนี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถเอามาสร้างเป็นบทเป็นละคร เรื่องสั้นเพื่อเป็นการเชิดชูบูรพกษัตริย์แล้วก็เพื่อเป็นการ ให้เป็นที่รู้จักของคนต่างๆนะน่าจะตีโจทย์ได้แล้วก็น่าจะเป็นที่ต้องการทราบของคนแล้วก็น่าจะรู้ว่า กลุ่มคนที่ใดเนี่ยเป็นคนมาสร้างปราสาทอโรคยาสารสร้างปราสาทโบราณไว้ให้ลูกหลานนะถ้ามีการทำแบบนี้เป็นลักษณะหนังละครแบบนี้ขึ้นมานะก็จะเป็นอะไรที่ คนก็จะติดตามดูมากกว่าพระเอกนางเอกมาทะเลาะกันตบจูบกันแล้วก็ จบอยู่แค่นั้น happy ending มีลูกแล้วก็ จับมือกันแล้วก็จบบริบูรณ์ ซึ่งมันเป็นหนังที่ซ้ำๆมันเป็นการดูที่ซ้ำๆแล้วมันซ้ำมาเป็น20ปีแล้วมันซ้ำมาเป็น30ปีมันจะซ้ำแบบนี้ตัวโกงก็ต้องตายตกตึกตายฆ่าตัวตายต้องแพ้ภัยตนเองติดคุกไปแล้วก็แพ้ภัยนะพระเอกก็จะไม่รักนางเอกพระเอกก็จะไม่รักตัวโกงก็ต้องกลับมารักนางเอกแล้วก็เห็นว่านางเอกทำคุณงามความดีอะไรบ้าง ทุกๆเรื่องมันก็จะมาเป็นซ้ำแนวเดิมแบบนี้มันไม่มีหนังละครตัวใหม่ที่ไปคาบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะที่มันอยู่ในชุมชนท้องถิ่นแล้วมันเป็นที่อยากดูของคนนะของมนุษย์แล้วหนังนั้นก็สามารถที่จะฉายถึงความสำคัญในการสร้างปราสาทความสำคัญ ในพญานาคที่กำลังขึ้นมาร่วมประทานพรให้พรแล้วก็กลุ่มคนโบราณนับถืออะไรอาจจะเป็นพระโลเกศวรอาจจะเป็นพระไภสัชครุอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็มีการรักษาในสมัยนั้นแล้วก็มีคนล้มตายนะคะแล้วก็ มีพระมหากษัตริย์ในยุคนั้นมีนามว่าอะไรแล้วก็ทำอะไรเป็นบทละครเรื่องสั้นหรืออาจจะเป็นบทละครที่ฉายครั้งเดียวม้วนเดียวจบ ในลักษณะอย่างนี้อาจจะทุ่มทุนไปสักประมาณ100 ล้านอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนี้ขึ้นมาได้เนี่ย คิดว่าคนไทย เกือบ60 ล้านคนเนี่ยคงจะแห่กันไปดู เยอะอยู่แล้วถ้าทำเป็นเวอร์ชั่นเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วก็ตีออกไปนะแถบประเทศลาวเขาก็มีปราสาทแถบเขมรเขาก็มีปราสาทนะกัมพูชาเขาก็มีปราสาทแล้วก็คนอเมริกาทางยุโรปเขาก็เคยมาวิจัยในเรื่องของปราสาทแบบนี้ถ้าเขารู้ว่าบทละครตรงนี้มันได้ตีออกไปมันได้เผยแพร่ออกไปก็อาจจะเป็นการที่นำไปเป็นเกณฑ์ในการสอนการศึกษาการพิจารณาอะไรต่างๆนะมันรู้สึกว่ามันเป็นบทละครที่ได้จากฐานคติชุมชนมันได้จากประวัติศาสตร์มันได้จากที่มามันได้แล้วมันมีข้อมูลอยู่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้เอามาฉายเป็นตัวบทตัวละคร นะมันจะเป็นหนังแถบเอเชียนะที่ ที่โด่งดังมากนะตามความคิดของอาจารย์ยโสธรานะจากการที่เราลงไปศึกษา จากการที่เราลงไปวิจัย แล้วก็จากการที่เราดูบริบทโดยรวมแล้วเนี่ยมันสามารถเอามาประกอบเป็นหนัง เรื่องหนึ่งอย่างน่าสนใจได้โดยตัดตัวบทคือตัวพระเอกนางเอกออกไปเพราะหนังนี้ไม่มีพระเอกไม่มีนางเอกมีแต่พระมหากษัตริย์ที่มีพระเจ้าชัยวรมันมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการสร้างอโรคยาสารแล้วก็มีกลุ่มคนในการสร้างอโรคยาสารมี เสนาอำมาตย์นะในการมาคุมการสร้างตลอดจนถึงมีความเชื่อต่อ พระเจ้าสูงสุดนะแล้วก็มีการรักษาช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ มีการจำลองโรคระบาดที่เข้ามาแล้วก็มีการผสมตัวยาต่างๆเพื่อที่จะรักษาเขาเหล่านั้นตลอดจนถึงก็มีภาพเหตุการณ์ผู้คนล้มตายแล้วก็เอาไปฝังไว้ตามป่าเนาะเอาไปฝังไว้ตามป่าเอาไปฝังไว้ตามเขานะคะแล้วก็เอาไปฝังไว้ ตามที่ต่างๆในลักษณะอย่างนี้นะคะก็จะเอาไปฝังไว้นะคะแล้วทีนี้ก็ มีกระบวนการสร้างปราสาทโดยกลุ่มชาวกุยกลุ่มชาวเขมรนะคะกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการโยกย้ายถิ่นที่สามารถกวาดต้อนมาแล้วก็เอามาสร้างเมื่อทุกคนสร้างปราสาทเสร็จแล้วทุกคนก็จะมีพิธีกรรมไหว้พิธีกรรมบวงสรวงพิธีการกราบนะเพื่อให้ถือว่าสถานที่นั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อาจจะมีการตั้ง การจำกัดใจความว่าบุคคลที่เข้าสู่โบราณสถานแห่งนี้ต้องมีการถอดรองเท้าต้องมีการแสดงความเคารพต้องจุดพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะจะมาย่ำกรายไม่ได้ทุกคนเข้ามาต้องมากราบมาไหว้มาบวงสรวงมาบูชามาเซ่นไหว้ตรงนี้จึงจะเกิดผลสำเร็จก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ทุกคนตอกย้ำตัวเองนะคะ อาจจะกรมศิลปากรไม่ต้องมาพูดเยอะก็ได้นะอาจจะเห็นว่าโอ้เนี่ยเราไปดูหนังเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะเรื่องอโรคยาสารที่สร้างไว้ในยุคนั้นเวลาเราไปเที่ยวปราสาทเราก็จะรู้ว่านี่คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้เขาสร้างมาแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เขาเคยใช้ทำพิธีกรรมแล้วก็จุดตรงนี้นะเป็นที่ฝังคนเป็นที่อะไรคนมันก็บางคนไม่ได้ไปอ่านประวัติศาสตร์ไม่ได้ไปอ่านความเป็นมา ไม่ได้ไปอ่านสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นตรงนั้นนะแต่ถ้าได้ดูหนังผ่านละครก็เกิดความรู้ไปด้วยโดยอ้างอิงประวัติศาสตร์จริงๆแต่เอามาสร้างเป็นตัวบทตัวละครเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สำคัญมากแล้วก็ถือว่าเป็นโมเดลของอาจจะเป็นของประเทศไทยเลยที่อาจจะสร้างกำไรแล้วก็สามารถไปตี เขาเรียกว่า ไปเผยแพร่ในประเทศต่างๆหรืออาจจะประเทศต่างๆอาจจะซื้อ หนังเนี้ยไปฉายในพื้นที่ของเขาก็เป็นได้ฉะนั้นอันนี้จึงเกิดมาจากนวัตกรรมทางความเชื่อประดิษฐ์ซึ่งคนมีต่อนาคนะนาคมีความผูกพันกับคนมีความผูกพันกับธรรมชาติมีความผูกพันกับศาสนาแล้วก็มีความผูกพันกับสวรรค์แล้วก็เทพเจ้าฉะนั้นนาคจึงถือว่าเป็นสัตว์ที่มี มีบทบาท แล้วก็มีอิทธิพลแฝงอยู่ ฉะนั้นจึงต้องศึกษาให้ดีนะคะ บางทีอาจจะมีอะไรที่อยู่เหนือกว่าความคิดนึกของเรานะทำไมพญานาคหรือมังกรเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ของฮ่องเต้ได้ ทำไมถึงเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีอำนาจได้นะ เมื่อเราศึกษาเข้าไปอย่างเชิงลึกแล้วนะเราจะทราบถึงความเข้าใจว่า symbolic นะของมนุษย์ที่มีการนำสิ่งนั้นมาถือมาปฏิบัติ แล้วก็มาเป็นสัญลักษณ์แทนนะย่อมมีปรัชญาซ่อนอยู่ แล้วก็มีความสำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นต่อสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นนะคะ ฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามได้ที่ช่องยโสธราศิริภาประภากร วันนี้นะคะก็ น่าจะ ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ในการนำเสนอนานาสาระท้องถิ่นนะคะ จากคลิปวิดีโอของยโสธราศิริภาประภากร สวัสดีค่ะ